สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอ SuchiRa หกสามสี่ tarot นะคะสำหรับเช้าวันนี้นะคะ เราจะมาเปิดไพ่กันนะว่าในความสัมพันธ์นี้นะคะ what what is going on นะเออ what next นะคะ มันกำลังจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมอะไรที่คุณควรรู้ใน เจ็ด วันนี้นะคะ ก็มาดูกันดีกว่าว่าระหว่างคุณกับเขานะคะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงในทุกสถานะนะคะ เริ่มกันเลยนะ ขออนุญาตเช็คพลังงานคุณก่อนแล้วเช็คพลังงานของเขานะคะ ขออนุญาตเช็คพลังงานของคุณนะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ ตัวคุณเป็นใครได้บ้าง ตัวเขาเป็นใครได้บ้างค่ะ What next? What's going on นะคะ ในความสัมพันธ์นี้อ่าเมื่อกี้มันขึ้นมาอย่างนี้ ความในฝั่งของคุณ Two of Wands กลับหัวนะคะ ไพ่สำรับนี้แม่หมอกระต่ายใช้กลับหัวนะ อืม พลังงานคุณเป็นยังไงได้อีก พลังงานตัวคุณนะคะ โดดเด่นในเรื่องของการอยากมีความรัก อยากมีคนรัก หรือคุณอ่ะมีอยู่ในใจอยู่แล้วแหละ แต่ว่าถามว่าคุณรอคอยไหม ดูเหมือนคุณไม่ได้รอคอยนะคะ คุณก็ไม่ได้คิดมากด้วยในเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่าความรู้สึกต่างๆ กับคนคนนี้หรือคนที่คุณรอคอย หรือถ้าคุณแบบไม่ได้มีใครอ่ะ คุณรู้สึกว่ามันมีคนอยู่ในใจแหละ แต่ก็ไม่ได้รอนะคะ คุณก็ยังทำงานทำหน้าที่ทำในสิ่งที่ควรทำ สิ่งที่ควรรับผิดชอบต่อไปอ่ะ เออเนี่ย แล้วก็มีไพ่นี้คู่ขึ้นมา แต่ความความรู้สึกว่าที่จะต้องรอหรือต้องไปนั่งคิดมาก หรือว่าต้องไปนั่งให้เวลาหรือโอกาสมันมาถึง หรือมีคำถามกับตัวเองเนี่ย มองว่าคุณไม่มีนะคะ คุณมัวแต่ไปทำงานหาเงินนะ เออ อยากทำชีวิตให้มันเป็นรูปเป็นร่างนะคะ แต่ถามว่าอยากมีคนรักไหม คุณก็พร้อมนะ ถ้าแบบมีคนดีๆเข้ามาคุณก็พร้อมเหมือนกัน หรือถ้ากับคนคนนี้ถ้าเขาวนกลับเข้ามาแล้วชัดเจนเนี่ย เป็น Two of Cups นะคะ Equal give and take นะ ตัวคุณเองก็ไม่รีรอหรอกที่จะเออรับในความสัมพันธ์นี้ แต่ขอให้เป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่คุยกันรู้เรื่องนะคะอ่ะคราวนี้มาดูเขา ตัวเขาเป็นยังไงได้บ้าง ตัวเขาคนนี้เป็นยังไงได้บ้างคะ พลังงานเขาหน่อยค่ะ โอ้ เขาผ่านการ healing เยียวยานะคะ หรือว่าเขาเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะ เพิ่งจะฟื้นฟูนะคะ ร่างกายขึ้นมา อืม ไม่ได้มีโหมด เหมือนเขา อืม ตัวเขาเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นคนเคยมีครอบครัวเนาะ เป็นคนเคยอยู่ใกล้ชิดกับครอบครัวเป็นมาม่า มาม่าบอย <laughs> เป็นลูกรักของคุณแม่อะไรเงี้ย ณ ตอนนี้เหมือนเขาแบบ ออกมาจาก comfort zone แล้ว ออกมาอยู่ในโหมดของการตัดสินใจด้วยตัวเอง โตมากขึ้นนะคะ ถามว่าโตไหม มันก็ไม่ได้ถึงโตขนาดนั้น แต่มันเป็นการแบบตัดสินใจที่ ที่แบบไม่ต้องพึ่งพาการตัดสินใจจากคนอื่นน่ะ เป็นการตัดสินใจที่เลือกที่จะไปใช้ชีวิตของตัวเอง เลือกที่จะไปเริ่มต้นนะคะ ในการที่หรือไปแสวงหาสิ่งที่ตัวเองต้องการ ไปตามหัวใจต้องการ ปล่อยไปตามใจ ปล่อยไปตามอารมณ์บ้าง ซึ่งตัวเขาเนี่ย เป็นไพ่เดอะฟูลเนาะ คนคนนี้ถ้าเคยมีครอบครัวก็เหมือนกับออกมาจากความสัมพันธ์แล้วนะคะ หรือถ้าเขาแบบเคยพักเคยอยู่กับครอบครัวของเขาอย่างเงี้ยเขาก็ย้ายออกมา อยู่ตัวคนเดียว อ่ะ ดูพลังงานร่วมกันสิเป็นยังไง ขอดูพลังงานร่วมกันหน่อย อืม คุณกับเขาเนี่ยรู้จักนะคะ หรือมีความรู้สึกต่อกันแบบลับๆ ความหมายก็คือไม่ได้เปิดเผย หรือในหนึ่งก็คุณกับเขารู้จักกัน หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันต้องห้าม เพราะว่าตัวเขาเคยมีครอบครัวหรือตอนนั้นที่คุณรู้จักกับเขาหรือว่าความสัมพันธ์ของคุณระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันมีมันเกิดขึ้นไม่ได้ เพราะตัวเขาเคยมีครอบครัวมาก่อน แล้วก็ความสัมพันธ์มันยังอยู่ในจุดที่บอกใครไม่ได้ ไม่ได้เล่าให้ใครฟัง เป็นจุดที่ต่างคนก็ต้องต่างเอาตัวรอดจากเนี่ยแม่มดนะคะ The High Priestess ความเงียบงันความความลับนะคะเอออะไรที่บอกคนอื่นไม่ได้ อย่างนี้ก็ได้นะ หรือคุณกับเขาเนี่ย มีพลังงานของการ connect ซึ่งกันและกันนะคะ ผ่านทางจิตวิญญาณก็ได้เนาะเออ ถ้าเขาไม่ได้มีครอบครัวนะ ความหมายก็คือตัวคุณกับเขาเนี่ย คุยกันผ่านทาง spiritual นะคะ ผ่านทาง telepathic ทางจิต <laughs> สื่อจิตถึงกันอะประมาณนั้นนะคะอ่ะดูซิว่าไพ่ mutual energy เนี่ย ระหว่างคุณกับเขาคืออะไร อืม เป็นความสัมพันธ์ลับๆ เป็นความสัมพันธ์ที่มันเปิดเผยไม่ได้ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้รับผิดชอบกัน ไม่ได้มีสถานะใดๆนะคะ เป็น King of Pentacles กลับหัว แล้วก็เป็น The Hangman คือมันไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ มันก็ยังอยู่ตรงนี้ รู้ว่าควรทำยังไง แต่ก็ไม่ได้ทำทั้งคู่เลยนะคะ ตัวคุณเองอย่างที่บอกคุณก็ไม่ได้โยกย้ายไปไหน คุณไม่ได้ move on ไปไหนจากคนคนนี้ แต่คุณก็ไม่ได้คิดมากคิดเยอะหรือรอคอยให้คนคนนี้ต้องวนกลับเข้ามา คุณพร้อมที่จะมีความสัมพันธ์ แต่ถ้า คือหมายถึงว่าถ้าใครที่มีความสัมพันธ์ คนที่อยู่ใน standard ของคุณแล้วเข้ามา คุณก็พร้อมที่จะเปิดใจ แต่คุณไปเน้นเรื่องการงานการเงินไปสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ส่วนตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่มีฐานะแหละ เป็นคนที่พ่อแม่อุปถัมภ์หรือว่าเป็นคนที่มีครอบครัว ครอบครัวคอยอุปถัมภ์ครอบครัวหมายความว่ามีแฟนมีอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วเขาแบบเหมือนโดนเหมือนโดน spoil อะตัวเขาเองอะหลุดออกมาจากความสัมพันธ์นั้น แล้วก็หลุดออกมาจากครอบครัวแบบนั้น มาใช้ชีวิตด้วยตัวเอง จุดเริ่มต้นเป็นศูนย์นะคะ เป็นการบิวตัวเองใหม่ ความสัมพันธ์มันก็เลยให้จุดที่เรียกว่ามั่นคงต่อกันไม่ได้นะคะ เป็น King of Pentacles ก็คือเอ่อไม่สามารถรับผิดชอบอะไรได้ ไม่มีเงินนั่นแหละ เออพูดง่ายๆ ไม่มีเงินที่จะต้องมารับผิดชอบเรานะคะ The Hangman ก็คือ hang hang ความรู้สึกเอาไว้ hang สถานการณ์เอาไว้ ไม่ตัดสินใจที่จะทำ ไม่ตัดสินใจที่จะเดินจาก แล้วก็คิดแล้วก็รู้สึกถึงกันเงียบๆ แบบที่ไม่พูดอ่ะ เออ นะคะอ่ะคราวนี้นะคะ เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง ถามความรู้สึกของเขาก่อน จริงๆแล้วเขาก็รู้สึกดีกับคุณนะ รู้สึก ตื่นเต้นที่มีคุณ แต่ความตื่นเต้นมัน เขามองว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ยั่งยืนอะเป็นความรู้สึกที่ คุณทำให้ความรู้สึกที่เขามีคือ กลับมากลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งหรือว่า รู้สึก มี passion แต่ว่าไม่มั่นคงนะคะ ความรู้สึกที่เขามีให้คุณอะมันยังไม่ stable มันมันยังไม่เสถียร ก็อย่างที่บอกคือเขาอาจจะไม่พร้อม เขาเพิ่งจะกลับไปเริ่มต้นใหม่ในชีวิตเป็น The Fool นะคะ หรืออยากเป็นอิสระจากความสัมพันธ์ ก็เลยยังไม่ได้อยากมีแฟนใหม่ไหมนะคะ อืมเขาอาจจะเพิ่งออกมาจากความสัมพันธ์ก็ได้เนาะที่แบบเป็น long term commitment อะแล้วมันน่าเบื่อ เขาเลยยังไม่ได้อยากมีแฟนนะคะ เขายังอยากที่จะเป็นโสดหรือว่าใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ ค้นหาชีวิต ค้นหาความต้องการของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย หรือถ้ากับคุณอ่ะเขาก็ ประกาศชัดเจนว่าเขาอ่ะ ไม่ได้อยากรับผิดชอบใครนะ ถ้าอยู่ตรงนี้ก็คืออยู่กันด้วยแบบความรู้สึกที่พอใจอ่ะ ถ้าคุณพอใจอยู่ในจุดที่เขาให้คุณ ตัวเขาเองคนคนนี้เขาก็จะอยู่ตรงนี้ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ดูเหมือนกับเขาก็พูดชัดเจน พูดอย่างตรงไปตรงมา อืม ขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยจะเปิดโอกาสให้เขาไหม ถ้าคุณไม่เปิดโอกาส คนคนนี้ก็ไปไปมองหาที่ใหม่อะไปมองหาอะไรแบบนี้กับคนใหม่นะคะ ซึ่งมันไม่ได้มันไม่ผิดที่คุณหรอก ตัวเขาเองก็ไม่ผิดแต่ว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ยังจับต้องไม่ได้ มันมีแค่ความรู้สึกสนุกแล้วก็ตื่นเต้น แต่ไม่มีความมั่นคงใด ๆ ให้นะคะ เป็นเรื่องของความรู้สึกเรื่องของอารมณ์ล้วนๆ ถามว่ายังไปต่อได้ไหมไปต่อได้ ถ้าคุณโอเคที่จะไปต่อแบบนี้นะคะอ่ะคราวนี้เห็นความรู้สึกเขาแบบนี้แล้วเนี่ย แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นก็น่าจะชัดเจนนะคะว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะคะ what next นะคะ ระหว่างคุณกับเขา หลังจากนี้แล้วเนี่ย step ต่อไปคืออะไร what next ค่ะ ถ้าคุณกับเขานะคะ คุณเลือกที่จะจบใช่ไหม เลือกที่จะไม่ไปต่อกับความสัมพันธ์นี้หรือว่าเอ่อเลือกที่จะไม่อยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่า ไม่ชัดเจนอะหรือ friend with benefit แล้วคุณเลือกเดินออกมาเนี่ย ตัวคุณนะคะ บอกเลยว่า มันเหมือนกับเป็นกรรมเนาะที่หมดกันไป คำสัญญาที่เคยมีให้ก็จบลงนะคะ คุณจะชัดเจนกับตัวเองได้ดี แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะสับสนหรือขัดแย้งอีกต่อไป แล้วคุณก็จะไม่ขัดแย้งกับเขาด้วย ถามว่า what next มองดูว่าคุณจะออกมาจากจุดที่ toxic ได้ จุดที่ทำให้คุณรู้สึกล้มเหลวในชีวิตอะ อืม การที่มีคนคนนี้อยู่ในชีวิตคุณอาจจะรู้สึกล้มเหลวเนาะในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์มันไม่ successful มันไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการ มันไม่ได้ มันไม่ใช่เป้าหมายหรือ goal ที่เราอยากจะได้ในความสัมพันธ์ โดยเฉพาะกับคนคนนี้เนี่ย เขาเหมือนกับทำลายความมั่นใจของคุณ ทำลายความตั้งใจดีของคุณในการที่จะมีคู่อ่ะ อืม ถ้าถามว่า what next หรอ ก็คือตัวคุณน่าจะไม่ได้สนใจคนคนนี้แล้วนะคะ ไม่มีความคาดหวัง แล้วสิ่งที่การที่คุณ move เอาตัวเองออกมาจากความคาดหวังที่มีกับคนคนนี้เนี่ย ความขัดแย้งในใจ ความลังเลใจ ความ toxic ความ abusive ต่างๆ มันก็จะจบลงเช่นกันนะคะ อันนี้คือ what next นะ แล้ว what's going on ล่ะ แล้วมันกำลังเป็นไปในทิศทางไหนล่ะคะ ในช่วงเจ็ดวันนี้ โอ้ก็เป็นทางเลือกไง ก็ไม่มีอะไร ก็เป็นทางรักทางเลือกกันนะคะ คุณก็เป็นทางเลือกของเขา เขาก็เป็นทางเลือกของคุณแค่นั้นเอง ถ้ายังติดต่อกันสื่อสารกันนะคะ คุณกับเขาก็ยังจะเป็นทางรักทางเลือก ไม่ได้มีความชัดเจน ไม่ได้เลือกคนใดคนหนึ่ง เขาไม่ได้เลือกคุณ คุณไม่ได้เลือกเขา แต่จุดนี้ที่เป็นเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันทำให้เราคิดมากคิดเยอะนอนไม่หลับนะคะ มันรบกวนจิตใจ แต่เราก็หนีไม่พ้นกับความจริงที่ว่าเขาไม่ได้ต้องการอะไรจากความสัมพันธ์นะคะ อืม แล้วก็คนคนนี้เนี่ย ยอมที่จะเสียศักดิ์ศรีในการที่จะเป็นแบบเนี้ย เป็นคนแบบที่ไม่ได้น่ารักอะ่ะ อืม ไม่ได้น่ารักกับคุณอะ่ะ เออ มันจะคุ้มไหมอ่ะ กับการที่เขาไม่ยอมทำตัวเป็น The Emperor ทั้งที่คุณก็พร้อมที่จะเป็น The Empress แล้ว คนที่จะเหมาะกับ The Empress ก็คือ The Emperor นะคะ แต่คนคนนี้ยังไม่ไปถึงจุดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเขาจะมาต่อรองหรือว่าจะเข้าหาคุณอะคิดดีๆนะคะ เพราะดูแล้วในเจ็ดวันนี้ เขาคงเข้ามาในลักษณะที่ แค่เหมือนดึงคุณไว้ ให้คุณอยู่ตรงนี้ หรือพูดอะไรบางอย่างเพื่อให้มั่นใจว่าคุณยังไม่ไปไหนแค่นั้น เขาจะยังไม่ทำอะไรนะคะ มันมีแค่เรื่องของการแบบ หลอกล่อให้สิงโตยังอยู่อะแค่นั้นเองนะคะ เนี่ยความสัมพันธ์อะสิ่งที่เขาเข้ามาหรือ what's next เนี่ย what's going on เนี่ย มันเป็นเพียงความสัมพันธ์ที่ต้องไม่ต้องการความชัดเจน ไม่ต้องการความสัมพันธ์ ไม่ต้องการ commitment นะคะ เออ แต่ Target ของคุณคือ The Empress อะแล้วบังเอิญคุณสวยเซ็กซี่ด้วยถูกใจเขานะคะ แต่เขาคงให้ให้คุณเป็น The Empress ไม่ได้ สิ่งที่เขาให้ได้ก็คงเป็นได้แค่ Queen นะคะ Queen of Wands ที่เขาแค่สนับสนุนหรือว่าชื่นชมความสวยของคุณแค่นั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นลุกขึ้นมาเนาะให้ความยุติธรรมกับตัวเองเปิดโอกาสใหม่ๆนะคะ มองดูว่าคุณอาจจะมีนะคะ option ใหม่ๆเข้ามาเนาะเส้นทางใหม่ๆ ถ้ามีคนใหม่ๆเข้ามาก็ลองพิจารณาดูนะคะ เก็บไปพิจารณาได้นะ มันอาจจะเป็น new chapter สำหรับคุณแล้วก็ทำให้คุณอะเดินหันหลังให้กับคนคนนี้ได้ ให้เขาได้รู้สึกตัวว่าการไม่มีคุณอยู่ตรงนี้มันเป็นยังไงเนาะเพราะฉะนั้นน่ะเลือกนะคะ เลือกดีๆ ตาดีได้ตาร้ายเสียประมาณนั้น <laughs> อ่ะคราวนี้มาดูกันไพ่อยากแนะนำอะไรนะคะ What's next ในความสัมพันธ์นี้ไพ่อยากแนะนำอะไรไพ่แนะนำไปในทิศทางไหน เพราะว่าสิ่งที่บอกต่อไปหลังจากนี้ไพ่ก็บอกแล้วว่า คุณกับเขาอ่ะ ถ้าไปกันต่อก็ toxic ถ้าหยุดคุณก็จะสบายตัวขึ้น แล้วก็มีความสัมพันธ์ครั้งใหม่เกิดขึ้นด้วยนะคะ มีโอกาสใหม่ๆ มี opportunity ใหม่ๆ อืม อย่างน้อยๆ คนคนนี้ก็ไม่ดึงไม่รั้งคุณไว้ให้อยู่ตรงนี้อ่ะ คุณสามารถที่จะแบบไปเปิดโอกาส ไปพูดคุยหรือว่าเลือกเส้นทางใหม่ให้ให้กับตัวของคุณเองได้นะคะอ่ะดูซิว่าไพ่อยากแนะนำอะไรนะคะ Action speak louder ค่ะ การกระทำสำคัญกว่าคำพูดอย่างที่บอกเลยนะ คนคนนี้ไม่ได้กระทำอะไร What's going on คือเขาแค่จะกลับเข้ามาแล้วก็พูดให้คุณยังอยู่ตรงนี้แค่นั้นเอง แต่มันไม่มีน้ำหนักนะคะ third party situation ความสัมพันธ์นี้มีคนอื่นเกี่ยวข้องด้วย ไม่ได้มีแค่คุณกับเขา แต่ความสัมพันธ์นี้เนี่ยปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าความรู้สึกมันยังอยู่ ต่อให้มีมือที่สามแต่ความรู้สึกหรือความรักที่มีระหว่างคุณกับเขาเนี่ย หรือความรักที่คุณมีให้เขาอะ่ะ มันเป็นอะไรที่ unconditional love เนาะ คนอื่นเทียบไม่ได้ อันนี้คือสิ่งที่เขายอมรับนะคะ และ reconciliation ระวังนะ คนคนนี้จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือกลับเข้ามาเพื่อที่จะหลอกล่อให้คุณอยู่ยังอยู่กับเขาตรงนี้นะ อืม past life คนคนนี้เป็นเนื้อคู่ soulmate แหละ แต่เป็น soulmate ในลักษณะที่ว่ามาเพื่อที่จะ มาเพื่อที่จะหยุดให้คุณได้เจอสิ่งดีๆอ่ะ พูดง่ายๆก็คู่กรรมนั่นแหละนะคะ คุณอาจจะมีกรรมกับเขานะในอดีตชาตินะ ชาตินี้ก็เลยติดตามกันมานะคะ ก็พิจารณาเอาอยู่ตรงไหนแล้วมีความสุขก็อยู่ตรงนั้นนะคะ ง่ายๆเนาะประมาณนี้ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ